สวัสดีครับพบกับช่างโอ๋ซ่อมคอมนะครับ วันนี้มี โน้ตบุ๊กส่งเข้ามาซ่อมนะครับ เป็นรุ่น E ห้า ห้าสามหนึ่ง G นะครับ อาการเปิดติดไม่ขึ้นภาพนะครับ กระแสอยู่ประมาณ ศูนย์จุดหก นะครับ แต่ไม่ขึ้นภาพนะครับ เมาส์ก็ไฟไม่ติดนะครับ ก็น่าจะยังไม่ขึ้นภาพนะครับ เดี๋ยวลองแกะบอร์ดออกมาดูนะครับ อืม ตอนนี้ผมลอยบอร์ดออกมาแล้วนะครับ ก็ เปิดติดไม่ขึ้นภาพนะครับ อย่างแรกก็ คงต้องแฟลชไบออสนะครับ จะลองแฟลชไบออสดูนะครับ เพราะว่า วัดไฟตามคอยแล้วนะครับ ก็ออกครบนะครับ สภาพบอร์ดก็ไม่ไม่มีรอยโดนน้ำ นะครับ ก็จะลองแฟลชไบออสดูก่อนนะครับ อ่า ตอนนี้ผมแฟลชไบออสแล้วนะครับ แล้วก็ ใส่กลับเข้าไปแล้วนะครับ ก็เปลี่ยนเม็ดรอมด้วยนะครับ เปลี่ยนตัวใหม่นะครับ แล้วก็ แฟลชนะครับ ใส่กลับไปแล้วนะครับ แล้วก็เปลี่ยนถ่านไบออสด้วยนะครับ ถ่านไบออส ถ่านหมดนะครับ ก็เปลี่ยนถ่านด้วย แล้วก็แฟลชไบออสนะครับ จะมาลอง on กันดูนะครับ หลังจากแฟลชไบออสแล้วจะขึ้นภาพไหมนะครับ กด on แล้วนะครับ ขึ้นภาพแล้วนะครับ ก็แสดงว่า โน้ตบุ๊กตัวนี้ มีปัญหาที่ไบออสนะครับ ผมแฟลชไบออสใหม่ก็เปิดติดขึ้นภาพนะครับ ก็น่าจะปิดงานนะครับ part บอร์ดเป็น LA-B หนึ่งหกสอง P นะครับ อ่า เป็น E ห้า ห้าสามหนึ่ง G นะครับ อาการเปิดติดไม่ขึ้นภาพนะครับ กระแส ศูนย์จุดห้า ศูนย์จุดหก นะครับ ก็ตอนนี้ก็ขึ้นภาพก็ ศูนย์จุดหกเก้า นะครับ ก็กระแสก็เหมือนจะขึ้นภาพนะครับ แต่ไม่ขึ้นภาพนะครับ ก็แฟลชไบออสนะครับ ก็ปิดงานนะครับ อย่าลืมกดไลค์นะครับ แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อติดตามนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ สวัสดีครับ